สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่
เราก็อยู่กับย่าหนิงเหมือนเดิมนะพี่น้อง
ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ นะคะ วันเหมือนเดิมมา
สวยเลยวันนี้
สวยเลยวันนี้ต้องแต่งตัวสวยสวยทุกวัน
อืม
แต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ 16 จะต้องสวยทุกวัน
อืม
รับโชค สวยรับโชค
จ้ะ
สวยรับโชค
ใช่ เพราะว่า ใกล้จะถึงวันที่จะโชคแล้ว
อืม
เมื่อคืนนี้ก็รับไปแล้วโชค โชคถูกไปแล้ว เข้าเป๊ะๆเลย เข้าเป๊ะๆเลยเมื่อคืนนี้ก็ โอ้โห ไอ
เมื่อคืนหวยอะไรนะโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเนาะโค้ง ใช่โค้ง
คลิปตอนบ่ายเนาะ
คลิปบ่ายของเมื่อวานเนาะ
คลิปตอนบ่ายของเมื่อวานนี้โค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ เน้นๆเลยเนาะ 8118 เนาะ
โค้งสุดท้ายเลยตัวกลมเน้นตัวออกตัวเด่นด้วย
เด่น
ใช่
ออกตัวเด่นด้วย
วงกลมไว้ตัวเด่นเนาะ
81 ใช่ FC ก็ต้องกลับอยู่แล้ว 1ต้องย้ำอีกนะคะว่าเป็นหวยลาวก็คือ4ตัวนะคะหวยย่าหนิงจะเป็น4ตัวย้ำนะคะ
อืม
แล้วก็จะเป็นล่างนะคะ เป็นล่าง ส่วนที่ออกมา4งวดหรือผ่านๆมาแต่ละงวดแต่ละงวดจะมีล่างล้วนๆเลยนะคะ ส่วนบนนะคะก็น้อยมากเลยแทบจะไม่ขึ้นบนนะคะ
อืม
จะเป็นล่างนะคะ ถ้า FC เล่นเล่นง่ายค่ะ เล่นง่ายมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะซื้อนะคะ เราก็จะซื้อ ล่างเยอะนะคะ บนน้อยนะคะ นี่คือการที่เราลงทุนน้อยแต่ได้มากนะคะ ก็เน้นเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่า4ตัวนะคะ ค่ะ จะเข้าเฉพาะ4ตัวนะคะ ค่ะ นี่ก็เหมือนเมื่อคืนนี้แหละค่ะ โค้งสุดท้ายนะคะ ที่ได้มาโค้งสุดท้าย แต่ตัวที่3ก็เสียดายอยู่นะคะ ผิดท้ายผิดตัวที่เป็น3กับ7เนาะค่ะ853
นั่นแหละ
แล้วมันก็เป็น857นะคะ ผิดตัวนั้น แต่เราก็เล่าความฝันให้ฟังอยู่วันนั้นเนาะเล่าความฝันว่า
ใช่ค่ะ
ปลิง
จับ
จับเท้า จับนี่มันก็7เราก็แปลไม่หมดเนาะเล่าความฝันแล้วก็ปลิง3ตัวแล้วก็เอาแค่3ส่วนตัวจับเราก็ไม่ได้เอาเนาะ
เท้า เท้าเป็นห้า
ใช่เท้าก็เป็น5ปลิงก็เป็น 8ย่าหนิงก็เลยแปลเป็นว่า
เป็นแปด ห้าสาม
853 แล้วส่วน 857 ก็ลืมไปเลยลืมจับนะ
ลืมเอาเจ็ดมาใส่
อืม
คะ ลืมว่าตัวจับ
ปิงจับเท้าเต้
ไม่เป็นไรนะคะงวดต่อไปเรามีโอกาสนะคะ มีโอกาสต่อนะคะค่ะงวดต่อไปเราจะ คำนวณกันต่อนะคะค่ะมีโอกาสหลายงวดค่ะต่อที่เรา ตอนนี้หวยลาวเราจะเข้าแล้วนะคะ เริ่มเข้าแล้ว แต่ก่อนๆก็เข้าเหมือนกัน แต่เราไม่ได้รูดแค่เราจับตัวเดียวคือ 41 ใช่ไหม 41 แล้วก็เอามาแค่ 51 เราไม่ได้รูดหลัก ตอนนี้เราก็ ฉลาดไปเริ่มแล้ว ตอนนั้นทำไมถึงไม่รูด เพราะมันหลายตัว กลัว FC จะหมดตังค์เยอะแล้วมันหลายตัว กลัวว่าจะอันนี้เอาให้ตัวเดียวเด็ดๆ บางครั้งมันก็ไม่ตัวเด็ดมันก็ไปตัวกันตัว รูดนะคะ แล้วทีนี้ก็จะให้เปรียบเป็นตัวรูดไปเลยนะคะ วันศุกร์นะคะ วันศุกร์นี้จะให้แบบเป็นตัวรูดไปเลยนะคะ
พรุ่งนี้เนาะ
ค่ะ วันศุกร์พรุ่งนี้นะคะ จะให้เป็นตัวรูดไปเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ถ้าเข้าอีกวันศุกร์พรุ่งนี้เราก็มีทุนที่จะซื้อ 16 นะคะ 16 มีนาเราก็จะมีเอาทุนมาได้ซื้อได้ แบบเหมือนว่าแหละ ซื้อแบบที่เราว่าเรามีเวลาเราถูกเราก็จะ สบาย ได้หลายแน่ฟ้อนแน่นะ
จ้ะ
จ้ะ
แต่ FC ในช่องก็ถูกกันเยอะนะ
ก็ บอกอ๋อ
จ้ะ คอมเมนต์กันเข้ามาเมื่อคืนนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ได้คนละหน่อยก็มีคนหนึ่งได้เยอะ
ใช่ช่องย่าหนิงก็ถูกอยู่คอมเมนต์เข้ามา
จ้ะ
5 บาท
อยู่
10บาท
ขอบคุณย่าหนิงนั่นแหละ
ใช่ ก็เป็น นี่เนาะก็ถูกเยอะเพราะว่าเป็นหวยลาวเนาะ
ใช
อย่างเราก็ไม่ได้เล่นเยอะเหมือนกันนะคะหวยลาว
่
เราก็ไม่ได้ค่อยเล่นเยอะ แต่ว่าต่อไปนี้นะคะ เราก็จะจาก นี้ก็จะเยอะหน่อยนะคะ เยอะหน่อย <laughs> เพราะเราได้ทุนแล้วนะคะ เราได้ทุนแล้วเราก็จะเยอะหน่อยนะคะ วัน ศุกร์นี้นะคะ
จ้ะ
ค่ะเริ่มต้นไป เราเอาใหม่เรามานับหนึ่งจากวันศุกร์ไปกันเลยนะคะ
อือฮึ
นับหนึ่งใหม่เอาวันศุกร์กันไปเลย ไปเรื่อยๆเลย
จ้ะ
ต่อไปย่าหนิงก็จะเปลี่ยนช่องอีกนะคะ
เปลี่ยนชื่อช่องใหม่
เปลี่ยนชื่อช่องใหม่เลยนะคะเข้าวันศุกร์นี้นะคะ
ย่าหนิงจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
เข้าวันศุกร์นี้นะคะ
ถ้าสมมุติว่าวันศุกร์นี้หวยลาวเข้าย่าหนิงก็จะเปลี่ยนชื่อช่อง
ใช่ ใช่อันนี้ก็อยากจะเปลี่ยนอยู่วันนี้ก็อยากจะเปลี่ยนอยู่ถ้ามีคนเปลี่ยนให้เนาะเปลี่ยนเป็นบอกใครเปลี่ยนเป็นก็เปลี่ยนให้ย่าหนิงนะ
นะ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย โอเค
แล้วไปย่าหนิงจะเปลี่ยนเป็น ย่าหนิงกกตูมพารวยแล้วนะคะ
นี่มีพารวยด้วย
ค่ะ มีย่าหนิงกกตูมพารวยนะคะรอบ
อือฮึ
ท้ายนะคะ
ต่อท้าย
ค่ะ ต่อท้ายด้วยพารวยนะคะค่ะ ก็ จากที่หวยลาวเราเข้า แล้วเราก็หวย ใหญ่หวยไอ รัฐบาลไทยเราก็เข้า รัฐบาลไทยเราก็เข้าก่อนหลังที่เราผ่านมาเข้ามา3ตัวก็2ครั้ง แล้วต่อไปเราก็จะเป็นงวดที่วันที่16เราก็มาลุ้นกันวันที่16นะคะ
จ้ะ
มีโอกาสลุ้น มีโอกาสมีกำลังใจ เพราะเรามีทุนมาจากหวยลาวแล้วนะคะเราก็จะได้สู้ต่อนะคะกำลังใจนะคะกำลังใจต่อนะคะ ก็ วันนี้นะคะ แต่งตัวสวย
สวย
แล้วก็จะแต่งตัวสวยจนทุกวัน
ทุกวัน จนกว่าหวยจะออก
จนถึงวันที่16วันที่16ก็จะลำวันนี้ก็จะลำอยู่นะคะ จะลำอยู่ เพราะว่าหวยลาวเข้าก็จะลำนะคะค่ะ ถ้าหวยเข้าก็จะลำทุกงวดนะคะ ถึงไม่เข้าก็ลำก่อนก็ยังมีนะคะ รอบนั้นลำก่อน รอบวันนั้นลำอ้อมต้นพญาแย่ๆก่อนนะคะ
<laughs> สาวปานไม่มาลำบอก วันนี้ย่ามีอะไรจะโชว์ไหมหรือว่าไม่มี
ค่ะ
คลิปนี้คือว่าย่ามาชี้แนวทาง
ใช่คลิปนี้ก็มาบอกมาชี้แนวทางให้กับ
ชี้แนวทาง
FC ว่า หวยลาวของเราเน้น4ตัว เน้นล่างนะคะในวันศุกร์นี้นะคะเราจะปล่อยให้กับ
เน้นล่าง
FC อีกหนึ่งรอบนะคะค่ะเรามารอลุ้นนะคะว่าเข้าแล้วก็จะเข้าต่อไปนะคะถ้าปกตินะคะหวยย่าหนิงเป็นแบบนี้นะคะทีแรกก็จะเฉียดจะชุยจะเฉียดจะชุยนะคะแล้วก็ต่อไปก็เข้าเข้าเข้านะคะจ้ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะค่ะก็
เน้นว่าเป็นหวย4ตัว
ใช่เน้นว่าเป็นหวย 4 ตัวแล้วก็
นะแล้วก็น่าจะเป็นล่าง
ล่างนะคะ
นะ
ย่าหนิงดีใจไหมที่ FC ถูกกับย่าหนิงเนี่ย
ดีใจมาก
มา
ดีใจค่ะ FC ถูกกับย่าหนิงแล้วก็ย่าหนิงก็จะได้เปลี่ยนช่องมั่ง
จ้ะ
เปลี่ยนชื่อช่องเนาะ
ถ้า ใช่เปลี่ยนชื่อช่อง
จ้ะ
ถ้าไม่ถูกนี่เปลี่ยนชื่อช่องก็ไม่ได้นะคะค่ะจะต้องถูกก่อนถึงจะเปลี่ยนชื่อช่องได้
มันถึง
นะคะ มันถึงจะ
จะคือเนาะ
ใช่มันถึงจะพารวยมันต้องเฮงก่อนคือถูกหวยนี่ก็ต้องเฮงก่อนนะคะแล้วก็พารวยไปด้วยกันนะคะ
ก็ชื่อช่องก็ดีนะย่าหนิงกกตูมพารวยนะพี่น้องนะ
ค่ะ พารวยถ้าไม่ลงท้ายด้วยกกตูมก็จะไม่รู้ว่าย่าหนิงอยู่ที่กกตูม
FC ก็จะไม่รู้ว่าย่าหนิงอยู่กกตูมเนาะ
ใช่ค่ะอยู่กกตูมนะคะย่าหนิงอยู่ที่กกตูมเผื่อ FC อนาคตนะคะอนาคต FC อยากจะมานะคะก็เดี๋ยวย่าหนิงจะบอกจุดนะคะปลายทางที่มาเส้นทางที่มานะคะรอให้วันที่16ผ่านไปก่อนนะคะค่ะถ้า FC จะมานะคะก็จะบอกในวันที่16ผ่านไปนะคะค่ะโอเคค่ะ
ใครจะแวะเวียนมาก็ได้เนาะ
ใช่แวะเวียนมากราบไหว้แล้ววันนั้นเราก็จะเชิญองค์ ปู่แหะตาแหะเราไปเข้าบ้านเข้าช่องทำให้นะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะขอขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ